นี่คือบรรยากาศยามเช้าของ ที่นี่นะที่พักของเราเนี่ยครับสุดยอด โอ้วันนี้คลื่นแรงมาก เป็นไง อันนี้เป็นของใส่บาตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พี่จองไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่งรอบอกก่อนก็ได้
ได้ครับ นี่ครับ นี่คือเดี๋ยวเรามาใส่บาตรเขาจะจัดของให้ตรงนี้ใครมาใส่บาตรนะครับก็ แนะนำว่าให้เป็น ซื้อแยกนะครับเพราะว่าเขามีเป็นซื้อแยกของ <coughs> โรงแรมอยู่แล้วครับ295 บาท แต่เป็นอาหารของโรงแรมนะไม่ใช่อาหารซื้อข้างทางนะบอกไว้ก่อน เมื่อวานแค่ได้ชิมตัว เวลคัมก็รู้สึกแบบว่าโคตรสุดยอดแล้วครับอาหารอร่อยมากๆนะแค่ขนมนะเว้ยถึงขั้นเมย์อยากซื้อกลับบ้านนะ <laughs> นี่ไงบรรยากาศสวยงามครับทุกคนฝั่งนู้นนะครับก็มีเรือประมงออกไปหาปลาด้วยนะฮะ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งเขาตะเกียบซึ่งสวยงามดีนี่บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับคล้ายๆกับตอนเย็น สวยจริงสวยจริง ล้างเท้าล้างเท้า ถ้าลึกกว่านี้นี่สะดุ้งเลยนะ <laughs> ฮุบแค่นี้ยังจมแวบเลย คือดูตรงนู้นน่ะ คือเขาเรียกว่าเล่นอะไรกันวะ รู้ไหมเล่นอะไรเนี่ยนะ มันเป็นร่มอ่ะทุกคนมันเป็นร่มปิ้วปิ้วอ่ะปิ้วปิ้ว เราจะเล่นน้ำกันดีไหมหรือเราจะไปเดินชิลถ่ายรูปแบบคนอื่นเขาริมทะเลก่อนอุ้ยบรรยากาศดีมากอ่ะน้องเมย์เมย์ว่าไงชอบไหม ดูที่ใครออกค่าห้องใครออกค่าที่พักเนี่ยโอ้โห ป่าแบบนี้สิ ตรงนู้นนะครับก็จะเป็นวังไกลกังวลนะฮะที่เราอยู่กันสมัยก่อนเลยนะฮะบ้านเราแล้วสวยตรง นู้นนะครับตรงภูเขาริบลิ่วนู่นนะครับก็จะเป็น เมื่อกี้ที่เราไปทานข้าวมานะครับก็คือเขาตะเกียบดูดิทุกคนเขาเล่นว่าวกันหมดเลยอ่ะมึง โคตรสุด นี่ โอเคเดี๋ยวเราไป หาอะไรทำต่อกันดีกว่าโอ้หอยแมงภู่เต็มเลย คนหอยแมงภู่เต็ม เต็มไปเลยเต็มไปด้วยหอยแมงภู่แต่เป็นหอยเด็กนะหอยเด็ก โอ้ยังไม่ตายนะฮะหอยเด็กอยู่ ทุกคนดูด้านหลังด้านหลัง น้องน่ารักมากครับผมน้องก็ให้พี่เมย์ถ่ายรูปให้นี่พี่เมย์ก็ถ่ายรูปให้น้องดูครับ feel ได้มากนี่นะครับทุกคนก็คือ สถานที่ที่เรามาพักจะอยู่ตรงนู้นนะครับโรงแรมของเรานะฮะ feel คือสวยมากอันนี้จะเป็นของ เซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัล มันจะสวยมากทะเล ทะเล แม่งเป็นทะเลที่ ใสสะอาดมาก เนี่ยดูพี่เมย์ถ่ายรูปให้น้อง พี่เมย์เขาถ่ายรูปเหมือนมาด้วยกันเลยพวกเรา พักอยู่ตรงไหนอะคะ อ๋อ จะกลับแล้ว อยู่ที่ไหนกันนะคะ เหมือนกันเหมือนกัน โอ้สุดยอดน้องสุดยอดว่ะอย่าลืมกดติดตามช่องพี่ด้วยครับ Bat Number Rider Bat Number Rider ครับน้องเขาพักอยู่นี่แต่เราพักอยู่นู่น ตอนแรกเราจะจองที่นี่จองไม่ทันนะ ตอนนี้เรากำลังออกจากที่พักแล้วเราจะกลับกรุงเทพเดี๋ยวเราจะแวะร้านขนมหวานแม่เก็บก่อนนะครับแล้วค่อย กลับกรุงเทพกันอีกทีหนึ่ง นะฮะ
ลองได้ไหมครับผม
ได้จ้า สตาร์ท รถรอนะฮะ เอาออกแล้วมาถือสิ อยู่ที่ร้านแม่เก็บหัวหินนะครับผมหัวหิน94หน้าปากซอยพอดีอยู่ใกล้ๆกับ หัวหินเพจนะแล้วมันเป็นห้างเลยนะครับ อ่ะ เข้ามาดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงมันก็จะเป็นร้านของฝาก นี่ราคาไม่แรงนะถุงละ100อ่ะทุกคน คือส่วนตัวก็ถ้ามาหัวหินจริงๆก็จะไม่แวะเพชรบุรีเลย จะมาลงแม่เก็บเพราะว่าง่ายดี หยิบมือถือดูหยิบมือถือดู ประมาณนั้นนะครับ โอเคนี่ร้านก็จะประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยว คิดเงินแล้วจะมุ่งหน้ากลับกรุงเทพเลยนะฮะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็ขับ ดิ่งยาวเลยนะฮะถ้าแวะอยากจะแวะปั๊มค่อยแวะนะฮะไม่แวะก็ยาวๆนะ นี่อันนี้คือในตัวเมืองหัวหินเดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศในตัวเมืองหัวหินไปเรื่อยๆแล้วกันนะ หัวหินมันก็เหมือนเป็นเมืองเล็กเหมือนพะเยาเนาะแต่หัวหินรถเยอะกว่า <coughs> มาไกลกังวลแล้ว โหหมูหัน ฮัลโหลอุโมงค์น่ารัก
ไว้ติดตามกันคลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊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 งด้วยนะคะ